สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Code7 นะครับวันนี้เราก็อยู่เกม Harry Potter Magic Awakened กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ครับก็มีการอัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับนั่นก็คือนี่ครับศึกปะทะศัตรูมืดครับเราสามารถกดดูได้ที่ฤดูกาลตรงขวามือนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับแล้วก็เลือกมาที่ศึกปะทะศัตรูมืดครับ พอเรากดเข้าไปเนี่ยก็ไปที่เข้าร่วมได้เลยนะครับกดไปที่เข้าร่วมนะครับเขาจะพามาหามักกอนนาเกาตรงนี้นะครับผมนี่ครับ ก็ทำการคุย quest ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับมันคืออะไรนะครับ กดเข้าไปดูได้เลยครับนี่นะครับก็คือการตีบอสนั่นเองนะร่วมด้วยช่วยกันตีบอสนะครับผมทั้งเซิร์ฟเวอร์นะครับ ทั้งเซิร์ฟเวอร์จะมารุมตีบอสตัวนี้ด้วยกันนะครับทั้งหมดนะครับดูเลือดของเขาสิครับโอ้โห กี่ล้านไม่รู้นะครับเนี่ย ประมาณหมื่นล้านเนาะ ถ้าเกิดเราตีบอสเสร็จเนี่ยสำเร็จเนี่ยแบบบอสตายไปเลยนะครับก็จะได้รางวัลนะเป็นกุญแจแดงแล้วก็เพชรฟรีนะครับ100นะครับผม ในส่วนของการลงเนี่ยครับอย่างแรกเลยที่เราต้องมีนะครับนั่นก็คือสมุนไพรอวยพรนะครับสำหรับสมุนไพรอวยพรเนี่ยสามารถหาได้จากไหนนะครับก็นี่เลยครับขวามือของผมนะครับขวาบนนะขวาบนนะครับจะเขียนว่าสมุนไพรอวยพรนะกดเข้าไปนะครับ นี่ครับ เราก็เลือกเลยนะว่าเราจะเอาสมุนไพรอวยพรกับใครนะครับผม ไอ้สมุนไพรอวยพรอันนี้คือเราสามารถเลือกคู่หูนะครับมาสู้กับเราได้นะครับNPC ครับมาสู้กับเรานะครับจะเป็นแดเนียลคาซันด้าครับลงไปตีบอสกับเรานะครับผม เราก็เลือกคาซันด้ามาแล้วกันนะครับผมขอเลือกคาซันด้ามาเราก็กดแลกนะครับสำหรับการแลกสมุนไพรอวยพรเนี่ยเราต้องใช้ น้ำยาค้างบุปผานะครับสำหรับน้ำยาค้างบุปผาเนี่ยเราสามารถหาได้จากดวนป่าลึกนะครับแล้วก็การปลูกสมุนไพรนะครับผม ถ้าใครยังไม่มีนะครับก็ไปลงดวนป่าลึกนะครับหรือว่าไปปลูกสมุนไพรเอานะครับ แล้วก็กดแลกไปเลย ปึ๊บ พอเราได้สมุนไพรมาแล้วเราก็กดไปที่นี่นะครับไปต่อสู้ครับผมวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถเข้าร่วมได้5ครั้งนะครับแล้วก็กดไปเลย ผมลงไปแล้วนะครับครั้งหนึ่งนะเพื่อเป็นการทดสอบนะครับ เราก็มาเลือกสมุนไพรตรงนี้เลยครับว่าเราจะเลือกใครไปช่วยเรานะ ก็ เลือกเป็นแดเนียลแล้วกันนะครับผมขอเลือกเป็นแดเนียลสำหรับ deck ที่ผมใช้นะครับก็จะเป็น deck สามัญที่เอาไว้ตีบอสนะก็จะเป็นนี่ครับคูซิโอนะครับ แล้วก็วนคูซิโอเรื่อยๆนะครับส่วนสายฟ้าเนี่ยก็เอาไว้ช็อตนะเพื่อเรียกผู้เสพความตายออกมาเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับไม่มีอะไรมากเราจะพาเพื่อนไปลงด้วยก็ได้นะเพื่อ เพิ่ม ความแรงนะครับแล้วก็คะแนนกับเรานะครับ โอเค เนาะแต่ผมคงไม่มีเพื่อนที่จะไปลงตอนนี้นะเพราะว่าเล่นดึกนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่าครับกดเริ่มต่อสู้นะครับผม ไม่ต้องเตรียมอะไรมากนะครับ ถ้าเกิดมีอะไรให้เตรียมเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนึงนะครับสำหรับคลิปต่อๆไปนะครับอันนี้เราก็กด Thunder ไปก่อนเลยนะเพื่อเคลียร์นะครับเคลียร์มอนเคลียร์อะไรให้เรียบร้อยนะครับ โอเคแล้วก็วางพิษ
Acromantula
พยายามเคลียร์ไวๆนะครับเรามีเวลา2นาทีเนาะ ในการตีบอสครับ2นาทีครึ่งนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับมองไม่ทันนะเมื่อกี้ โอเค มารอคูซิโอเลยนะครับแล้วก็สำหรับโหมดนี้นะครับเราจะใช้คู่หูไม่ได้นะการ์ดคู่หูการ์ดอะไรนะครับใช้ไม่ได้นะครับ โอ้ มารอครับรอคูซิโออีกรอบนึงนะ คูซิโอไปเลยครับคูซิโอไปนะครับ แมงมุมเขาตีค่อนข้างเสียงดังนะ
Atmosphere change.
จัดไปครับจัดไปครับ
Oppugno.
ปักโน่ไปด้วยครับ ท่านี้ระวังนะครับถ้ามันยังมีพื้นอยู่อย่าเดินเข้าไปนะเพราะว่าจะโดน damage เนาะสำหรับบอสแมงมุมนะครับผม อันนี้ผมปล่อย thunder ไปเลยนะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆโดน thunder รัวๆไป โอ้เขาวิ่งมาเนาะ แล้วก็ช็อตไปเลยคูซิโอไปเลย นี่แหละครับตีบอสไปเรื่อยๆนะครับแดเนียลจะไม่ค่อยช่วยเราตีเลยนะแดเนียลจะฮิวให้เรานะครับ แต่ผมเคยเอาคาซันด้านะคาซันด้าจะช่วยเราตีนะครับคาซันด้า เสียงแมงมุมค่อนข้างดังนะเดี๋ยวผมจะเบาเสียงแมงมุมให้นะครับ ปักโน่ไป จัดไปครับจัดไปครับ
Acromantula.
นี่ไป ปล่อยพิษนะครับแล้วก็ผู้เสพความตายออกมา เห็นไหมผู้เสพความตายเราออกมาคูซิโอให้นะครับ เราเล่นสายคูซิโอนะครับเราก็คูซิโอไป ตอนเขาวิ่งนะครับพยายามเดี๋ยวคูซิโอนะเพราะว่าเขาจะวิ่งหลุดคูซิโอเราไปนะครับ โอเครอให้เขาหยุดวิ่งก่อนนะครับค่อยคูซิโอใส่เขานะ คูซิโอนะครับ เนี่ย เดินตามเลยครับ โอเคหมดเวลา มีเวลาให้ตีแค่นี้ครับ <laughs> มาผมว่าน่าจะหมดแล้วละ ไม่ได้ตีต่อละ ได้คะแนนไป57,000นะครับแล้วก็ได้รางวัลด้วยนะครับผมนี่ครับรางวัลเนาะรางวัลที่เขาแสดงให้ตั้งแต่ครั้งหน้าครั้งข้างหน้านะครับ นี่นะ สามารถลงได้5ครั้งต่อวันนะครับก็คือรับรางวัลใน5ครั้งต่อวันนั่นเองนะครับผมนี่นะครับ เนาะ ก็ไม่มีอะไรครับก็ช่วยๆกันตีบอสนะครับแล้วก็รับรางวัลเอาชนะทั้งเซิร์ฟนะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผม ไม่มีอะไรมากจริงๆนะครับแล้วก็ ใครที่ไม่มี น้ำยาแลกสมุนไพรอะไรพวกนี้นะครับ ก็ไป รับจากดวนป่าลึกนะครับ ดวนป่าลึกก็อันนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปปลูกต้นไม้นะครับ วิจัยผู้พิเศษนะ ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ก็ยังมีบอสอีกหลายตัวนะครับที่เราต้องไปตีเนาะ บอสอันแรกก็ตีแมงมุมไปก่อนครับ ช่วยๆกันตีแมงมุมไปก่อนนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมมารีวิวกิจกรรมใหม่ให้ดูนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอพอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ หากคุณผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆมีคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับ หรือว่าอยากพูดคุยอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ หรือว่าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ